วันนี้พี่ชายกับคุณพ่อมาหาที่บ้านครับ ว่าวันนี้แกว่าเชิญอาหารครับผมเนี่ย ทั้งพี่ทั้งพ่อเลยครับเนี่ยครับผม ถึงว่ากลับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่แกว่าอร่อยมากใช่ไหม กินได้อิ่มเลยคุณปู่กับพี่ชาย มาจากทางสลักไดครับผม มาถึงแล้วครับผมเนี่ย ถึงบ้านเลขที่ 234 หลังศูนย์ราชการเนอะ ให้แกกินอร่อยเลย แกบอกว่ากินให้แซ่บๆ เลยพ่อ หลังจากนั้นก็มาซักเสื้อผ้าให้ปู่อีก นี่ เอาเสื้อผ้าของปู่มาซักก่อน นี่ ซักให้สะอาดก่อนตอนนี้ ซักให้ปู่จะได้แกใส่สะอาดเด้อ ให้แกนั่งกินอร่อยๆ เลย เอาอิ่มๆ เด้อ